นั่นแหละโอ้โหสูตรนี้ทุกคน สูตรนี้ได้ไข่หมูอะอย่าลืมนะครับสูตรนี้จดเลยจดเลย อัปเดตใหม่มาแล้วเป็นอัปเดตทำอาหารนั่นเองนะสำหรับอัปเดตนี้เนี่ยเขาเพิ่มอะไรมาบ้างเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ด้วยละกันนะครับแต่ก็เดี๋ยวอธิบายก็เป็นสิ่งที่เพิ่มมาเนี่ยจะมีระบบแลกเปลี่ยนนะทุกคนก็คือเป็นการใช้ตั๋วนะครับซึ่งตั๋วก็คือตั๋วแลกเปลี่ยนเนี่ยเราสามารถซื้อได้ร้านเกียร์ตรงนี้เลยนะครับเป็นร้านค้าทั่วไปถามว่าขายง่ายไหมหรอเขาเป็นระดับ common นะทุกคนนะครับก็อาจจะขายบ้างไม่ขายบ้างนะแต่ว่าตอนที่ผมกำลังรออัปเดตเนี่ยผมก็ซื้อได้มา3ตั๋วแล้วก็จะมาในส่วนของกิจกรรมทำอาหารครับเป็นการทำกับข้าวให้กับน้องหมูข้างหลังนะน้องหมูหรือพี่หมูเนี่ยนะน้องหมูหรือพี่หมูรู้สึกว่าเขาอยากกินไอติมเหรอไอศครีมจริงหรือเปล่านะครับน่าจะใช่นะทุกคนนะครับแล้วก็สิ่งที่เขาเพิ่มมาอีกเนี่ยก็จะมีพวกพืชแล้วก็สัตว์เลี้ยงใหม่เนี่ยมากกว่า10 ชนิดเลยนะทุกคนแล้วก็เป็นไอเทมใหม่หลายๆอย่างนะครับแล้วก็จะมีเหตุการณ์ใหม่ด้วยนะทุกคน อันนี้นะครับเดี๋ยวต้องรอดูเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูรางวัลกันก่อนดีกว่านะครับสำหรับรางวัล อันดับแรกก็คือถ้าแบบอ่อนๆก็จะได้เป็นแบบเงินนะทุกคนคือถ้าเขาถูกใจมากๆเนี่ยเราก็จะได้แบบของแรๆนะครับเดี๋ยวเราดูเมล็ดหน่อยไหมเมล็ดก็จะเป็นประมาณนี้นะซึ่งแน่นอนครับเขามีแพ็กเกจด้วยนะเผื่อใครแบบเร่งรีบอยากเติมเพราะฉะนั้นผมมีร้านมาแนะนำก็คือทุกคนรู้หรือยังร้านกาวิปช็อปมีผึ้งดิสโก้ขายด้วยและก็ combo butterfly นอกจากจะมีการเติมไอเทมต่างๆเรายังมีเติม Robux รวดเร็วปลอดภัยแบบ 100% อยากจะเติม map ไหนให้มาที่สินค้าทั้งหมดและคลิกเข้าไปเลยเลื่อนลงมาข้างล่างหา map ที่พวกเราต้องการจะเติมอย่าง growagarden ที่ยอดฮิตสุดๆในตอนนี้คิดถึงการเติมให้คิดถึงกาวิปช็อปแล้วก็มาดูในส่วนของสัตว์เลี้ยงกันบ้างทุกคนสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็จะมีไข่ทั้งหมด5ตัวนะเหมือนจะมีใส่ชุดด้วยอะทุกคนดูมีอันนี้อะไรเป็นไฟอ่ะตัวอะไรอย่างกับแพนด้าไม่รู้ใช่หรือเปล่านะทุกคนแล้วก็จะมีสล็อตนะ สล็อตเป็นพ่อครัวอ๋อโอ้โหจะได้กินข้าวตอนไหนแล้วก็เป็นหมีซูชิล่ะโอ้โหแล้วนี่ไข่ตุ๋นนะครับเป็นตุ่นอะไรอ่ะ <laughs> นะแล้วก็จะเป็นกระต่ายนะครับน้องกระต่ายใส่ชุดโอเคอันนี้ก็จะเป็นของแล้วก็นี่เลยเป็น หนูโมจิก็จะเป็นทาโก้ด้วยนะอันนี้น่าจะเป็นเมล็ดครับและแพนเค้กนี่คืออะไรไม่แน่ใจนะครับ ของเป็นประมาณนี้ทุกคนแล้วก็จะมีของตกแต่งอะไรเงี้ยนะนี่ครับอันนี้เป็นของตกแต่งทุกคนและนี่เลยของเด็ดนะครับที่เพิ่มเข้ามาก็คือแกนมาสเตอร์นะครับต้องบอกว่าอันนี้เป็นสปริงเกอร์ที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับณตอนนี้เลยนะขายไหมขายเลยไหมโอ้ยังนะงั้นละเสร็จผมแล้วส่วนสำหรับเมล็ดตรงนี้มีไหมก็ไม่มีนะมาทุกคนได้เวลาทำกับข้าวให้หมูนะครับเดี๋ยวผมจะทำการปลูกสตรอเบอรี่ไว้ด้วยละกันอันนี้อาจจะแบบโตช้าหน่อยนะทุกคนไม่รู้ว่าจะ ใช้เวลานานแค่ไหนอ่ะ โอเคทำการรดน้ำไว้ก่อน โอ้โหไอศครีมเนี่ยก็ต้องมีแบบสตรอเบอรี่ไหม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเล็งแบบของหวานๆก่อนอย่าง sugar apple อันนี้หวานไหมทุกคน ผมไม่รู้ว่าเอานี้ละกันติดแค่น้ำหยดแล้วก็ ถั่วไหมถั่วหรือไงดี tomato ลองเอาไปหย่อนดูก่อนไหมอันนี้ผมไม่ชัวร์นะว่าทำยังไงนะเขามี request หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะทุกคนเหมือนจะมีหม้อนะครับ แล้วเดี๋ยวนะมีเวลาตรงนี้เหรอ อันนี้เขามี request ไหมอะหรือยังไงนะ ยังไม่มีจับเวลาเหรอ ผมลองใส่ดูนะครับทุกคน โอเค ผมใส่ sugar apple ลงไป 6 นาทีเลยอ๋อผมพยายามจะใส่ของที่แบบ rare ๆเท่าที่ผมมีแล้วกันนะ เราใส่ sugar apple ลงไปแล้ว เดี๋ยวลองใส่นี่ไหมต้นสนปุ๊บอ่ะ เป็นเอ้ยเดี๋ยวนะทำไมสีน้ำดูแบบ เหมือนเขียวๆอ่ะทุกคน <laughs> เหมือนจะบูดอ่ะอะไรเดี๋ยวผมจะใส่ แตงโมเข้าไป เดี๋ยวหลังจากนี้ก็รออีก 5 นาทีนะ แต่แบบสีไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่นะ พี่หมูเริ่มเครียดแล้วหันมามองบอก เอ้ยเองจะทำอะไรให้ฉันกินนะ อันนี้ <laughs> แต่ดูเหมือนว่าอาจจะมีบางเมนูที่แบบทำได้ค่อนข้างไวนะ แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะว่า เราจะแบบได้แต้มดีหรือเปล่านะเมนูนี้นะครับถ้าเมนูนี้ได้แต้มดีทุกคนก็สามารถจำสูตรแล้วเอาไปทำเองได้นะ ลองเอาไปทำดูนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวรอดูว่าจะ work หรือเปล่านะ ถ้าเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ให้พี่หมูลองชิมนะครับ แต่เขาอยากกินไอติมไงเอาล่ะทุกคนในที่สุดอาหารของผมก็เสร็จเลยครับ หลังจากที่รอไหนดูซินี่เหรออ่ะเดี๋ยวนะอันไหนอะนี่เหรอมาแล้วครับหอมๆเลยนะเหมือนข้าวแกงกะหรี่อะใช่ปะไม่ใช่ฮะ <laughs> เอาล่ะพี่หมู ฝากชิมหน่อยละกันนะอาจจะไม่ใช่ไอติมอ่ะแต่ก็กินข้าวไปก่อน โอเคเผื่อถูกใจ เอ้ยเป็นไงอะพี่หมู ไหนอะทุกคนผมได้อะไรมาครับเออไหนอะและที่แน่นอนอ่ะทุกคนเขาเพิ่มอย่างที่บอกไปนะเขาเพิ่มแบบว่าสถานะใหม่ครับก็คือนี้นะทุกคนเป็นสถานะแบบ อะไรนะทอดเหรอผมไม่รู้ว่าไปอะไรนะทุกคนอันนี้นะครับเหมือนย่างๆทอดๆอะเกี่ยวกับอาหารนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราปรุงต่อเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ อันนี้ถูกใจไหม coconut 5 นาทีโอ้โหแปดเลยอะทำไมนานจังอะ เอ้ย หรือว่าการที่เราแบบยิ่งใส่ผลไม้ rare ๆเนี่ยเขาจะช่วยแบบลดแบบค่าเวลาอะไรเงี้ย พวกแบบสถานะติดนี่ช่วยไหมผมว่าถ้าเรามีสถานะแบบไอ้ทอดๆย่างๆนี่น่าจะดีนะไอ้ทอดๆอ่ะลองใส่ดูอุ้ยอันนี้สีแบบแดงๆอ่ะน่ากลัวเหมือนเดิม โอเค cook เลย11นาที โอเค พอเข้าใจ ได้นิดหน่อยทุกคนก็คือเหมือนว่าถ้าต้นไม้ของเราเนี่ยยิ่ง rare มากเท่าไหร่เหมือนจะแบบทำเวลาได้เร็วขึ้นนะทุกคนเนี่ยเหมือนเวลาจะแบบเร็วขึ้น อย่างตอนแรกที่ผมทำไปเนี่ยใช้เวลาประมาณ 5 นาทีเองนะ ก็เป็นผลไม้ระดับ peach mythic อะไรเงี้ยทุกคน ส่วนอันนี้ก็ มั่วๆไปด้วยมี mythic บ้างมีนู่นนี่บ้างนะทุกคนหลาย ๆ อย่างนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องเอาแบบผลไม้แบบ rare ๆอะไรเงี้ยนะทุกคน ส่วนสถานะช่วยไหมผมว่าอันนี้น่าจะช่วยนะ ถ้าติดสถานะเนี้ยอันนี้ทุกคนนะครับมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงเอาล่ะทุกคนซุปมะเขือเทศผมเสร็จแล้ว แต่ไม่มีส่วนผสมของมะเขือเทศเลยสักนิดหนึ่ง มา อันละอุ้ยใช่ปะเนี่ยอ๋อไม่ใช่ผิดเฮ้ยเฮ้ย นี่หรอ เดี๋ยวนะนี่คืออาหารที่ผมทำอย่างนั้นเหรออย่างกับพิซซ่าหรือเปล่า นะครับเอาล่ะทุกคนสำหรับเมนูอันนี้ของผมนะผมก็ไม่รู้ว่าจะอ่านยังไงอะทุกคนเอาเป็นแปลเป็นภาษาไทยแล้วกันนะเป็นความสงบในตำนานนะมีแตงโมพระจันทร์แอปเปิลน้ำตาลวาฟเฟิลมะพร้าว <laughs> แต่รู้สึกว่าพี่หมูก็ยังอยากกินไอติมเหมือนเดิมผมว่าเมนูนี้เด็ดแน่นอน เอาล่ะพี่หมอ ถูกใจไหมจ๊ะ อ่ะได้อะไรอ่ะหนึ่งอ่ะเอา อ๋อคือได้แล้วเหรอโอ้โห ยังไม่เด็ดนะทุกคนเมนูนี้นะครับโอ้ไม่ผ่านเพราะฉะนั้นอันดับไอตอนแรกที่ผมได้ผมก็น่าจะไม่แลเท่าไหร่ปะโอ้ยังไม่ถึงเกณฑ์นะทุกคนได้แค่แบบระดับ rare ไหมสีฟ้านะอันนี้ก็เป็น legend mythic ใช่ไหมดีวายแล้วก็แบบ prismatic เพราะฉะนั้นเราก็ bone blossom เลยไหม <laughs> เฮ้ยมาแล้ว โย ผมว่าอาจจะต้องเอาเมนูที่แบบนี่เลยอันนี้เลยติดสถานะแบบจัดเต็ม sugar มา ผมจะเอาแบบ prismatic ให้หมดอันนี้ไม่เอานะครับธรรมดาไม่เอามะพร้าวไม่เอาอันนี้ prismatic ไหมอ่ะใช่อยู่เดี๋ยวขอแบบ rare ติดสถานะเยอะๆนี่เลยข้างบนข้างบนแล้วกัน แล้วก็ มีอะไรอีก อันนี้ legend ธรรมดาเนาะเพราะผมมีแค่นี้ทุกคนอันนี้จะเป็นส่วนผสมใหม่ของเรานะเป็นสตรอเบอรี่เรืองแสงไปครับผมอุ้ย แดงช่ำนี่ผมไม่รู้ว่าการติดสถานะจะแบบช่วยให้แบบ rare ขึ้นหรือเปล่านะนี่ออโรรา6นาที6นาทีใส่เพิ่ม sugar เดี๋ยวนะลดเพิ่ม sugar โอเคโอเคสวยงามทุกคนอันนี้อะฮะ มีลบอ๋อของยังอยู่โอ้ตกใจ <laughs> ของยังอยู่ มือลั่นนะก็สงสัยว่าปุ่มอะไรก็เลยกด <laughs> โอ้ดีนะยังอยู่โอเคทุกคนเอาละครับ ทำการคลุกเลยโอ้นี่ก็ดีนะถือว่าแบบ มีการแบบเอ้ยเผลอแบบใส่อะไรเงี้ยสามารถดึงออกมาได้ทุกคนเผื่อแบบนึกเมนูใหม่ได้ไงเมนูนี้นะครับใช้เวลา6นาทีเดี๋ยวมารอดูนะว่าจะเป็นอาหารประเภทอะไรอะไรทุกคนเมนูที่3ใช่เมนูที่3ของเรามาถึงแล้วฮะโอ้ยอยากกับแกงส้มอ่ะใช่ปะนี่เลยมาครับโอ้ยแลชูชื่อดูไม่แลจริงเลยอ่ะ <laughs> เป็นซุปครับทุกคนเมนูนี้เหมือนกับเมนูแรกเลยอ่ะพี่หมอลองชิมดูนะอร่อยอร่อยถูกใจแน่นอน มับ ได้เป็นเพิ่มอะไรอ่ะขอยัดดูฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ๋อได้เป็นแพ็คทุกคนอุ้ยก็ไม่แย่ฮะอ๋อก็ระดับเล็กแล้วโอ้โหฝีมือไม่ดีเลยผมเพราะฉะนั้นผมว่า เราอาจจะต้องมีแบบส่วนผสมเพิ่มเติมอีกนิดเดียวเองอ่ะ เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะเดี๋ยวลองปลูกแล้วก็เดี๋ยวเอาไปใส่ด้วยดีไหมแต่ไม่รู้ว่าโตช้าหรือเปล่านะแต่เราก็ปลูกไว้ก่อนนี่เลย อ้าวเฮ้ยเก็บแล้วล่ะ <laughs> อะไรอ่ะทุกคนอันนี้เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรผมลืมอ่ะไม่อยากจะพูดมั่วเลยแต่ลืมจริงอ่ะหัวไชเท้าเหรอใช่เหรอ <laughs> เดี๋ยวนะมีอันไหนที่ผมยังไม่เคย เอาไปใส่อ่ะผมว่าใส่ยัดของแหละๆนี่เลยเอานี้เลยลูกฟุตบอล แล้วก็ อ่ะมัวๆเลยแล้วกันนะเว้ยไม่สนละ มะพร้าวด้วยอ่ะ ครบยังทุกคน5 เมโอเค นะครับ5ส่วนผสมของเรานะครับอันนี้เป็นที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะ ผมว่าถูกใจแน่นอนนี่ขับพล อ่ะใส่นี้ไปโอ้โหเริ่มแล้วเริ่มดำมืด9 นาทีเลยเหรอโอเคลดหน่อยลดหน่อย โอ้โหนั่นแหละทุกคนผมว่ายิ่งเมนูแบบเอ้ยไม่ใช่ยิ่งผลผลิตของเราเนี่ยส่วนผสมที่เราใส่ไปนะมีระดับสูงอ่ะรู้สึกว่าจะ คุกได้ไวแบบเวลาจะลดนะทุกคนแต่เมนูไหนที่แบบเอ้ยไม่ใช่ส่วนผสมไหนที่เราแบบ ไม่ค่อยแลระดับไม่ค่อยสูงเหมือนจะแบบใช้เวลาทำนานไปด้วยเหมือนเพิ่มเวลาทุกคนแต่เวลาตรงนี้ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องรอดูทุกคนอ่านนะคือถ้าเดานะทุกคนถ้าให้ผมเดาเนี่ยอาจจะเป็นแบบจัดเทศกาลที่เป็นอันนี้ทุกคนที่เป็นอันนี้หรือเปล่านะแล้วจะทำให้ติดสถานะอันนี้นะครับอย่างที่บอกเขาน่าจะมีสภาพอากาศใหม่เนาะเดี๋ยวก็ต้องรอดูนะทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะครับเอาละทุกคนและนี่คือเมนูแกงเขียวหวานโอ้โหโคตรไทยเลย <laughs> ใน3 2 1ติ้งนอง มา เฮ้บมาเลยอุ้ย หน้าตาดูน่าอร่อยหรือเปล่า ไม่เชื่อเพโมลองดูน้ำหนักเกือบ4 กิโลนะช่ำๆนะ regen coconut แล้วก็มีอะไรเนี่ยพุท <laughs> อ๋อไอ้ต้นไม้นะ โอเคมีถั่วมีอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดโอเคลองกินดูเมนูนี้ผมว่า legend มาแน่มับพี่หมูเอาหน่อยนะ นั่นแหละโอ้โหสูตรนี้ทุกคน สูตรนี้ได้ไข่หมูอะอย่าลืมนะครับสูตรนี้จดเลยจดเลย <laughs> อีกรอบหนึ่งไหมแต่อะไรนะลืมเดี๋ยวนะได้เมนูไข่อ๋อ ก็ระดับ legend น่ะก็อย่างที่ผมตั้งเป้าอ่ะทุกคน โอ้ยก็เอาเรื่องนะ เจอผมหน่อย มาแล้วจ้าสูตรนี้แต่จำไม่ได้แล้วใส่อะไรไปบ้างนะลืมอ๋อมีส่วนผสมใหม่ด้วยนี่ แย่แล้วล่ะมีดอกไม้อันนี้มีถั่ว มีสตรอเบอรี่ไหม เดี๋ยวค่อยย้อนคลิปไปดูแล้วกันนะครับ <laughs> สูตรนี้ได้ไข่ มั้งนะแต่ผมได้มาแล้วไงทุกคนเอากระดาษมาจดเลยนะเดี๋ยวผมลืมโอเคต่อไปเดี๋ยวลอง sugar ทั้งหมดนะครับอยากรู้ว่าเป็นไงซุปแอปเปิลอะไรอย่างงี้ป่ะ5 นาทีนะทุกคนปุ๊บลงไหมอ๋อเหมือนจะไม่ลงไปมากกว่านี้แล้วไหม อย่างน้อยต้อง5นาทีอ่ะทุกคน โอเคนี่คือเมนู sugar apple ทั้ง5ครับ cook แหละ จัดมาแล้วก็อีก5นาทีดูเหมือนว่าน่าจะมีเทศกาลละมั้งก็เดี๋ยวรอดูครับว่าจะเป็นยังไงตอนนี้คือ sugar apple ครับไม่รู้ว่าเป็นเมนูที่เท่าไหร่แล้วนะที่ผมรังสรรค์นะครับเรียกผมว่าโซมาได้เลยนะ <laughs> อุ้ยเขียวๆเลยอ่ะ rare sugar ดูแลทรงไม่สวยเท่าไหร่เป็นซุปอีกแล้วนะทุกคนอ่ะพี่หมูโชว์หน่อย อันนี้คือเมนูแบบสิ้นคิดสดๆได้เป็นนี่เลยฟูเอ้ยอะไรอ่ะเหมือนจะเป็นของแต่งและเป็นอุ้ย ไหนนะอ๋อก็ uncommon <laughs> แต่ก็ยังดีถือว่าได้เป็นของแต่งนะอันนี้ก็ถือว่าของใหม่ ไม่แย่ครับแต่ว่าแค่ระดับ uncommon นะคือเมนูสิ้นคิด <laughs> เพราะฉะนั้นเราก็เดี๋ยวลอง เดี๋ยวผมจะทำทิ้งไว้นะ เดี๋ยวอันนี้คืออะไร event จะเริ่มแล้วเหรออุ้ยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอก่อนดีกว่าอีก1นาทีทุกคนดูซิว่าเขาจะแบบเกิดเหตุการณ์อะไรหรือเปล่าโอ้ยแต่นี่คือของเด็ดเหมือนกันนะดอกอันเนี้ยทุกคนได้ไข่หมูเนี่ย ฟุตบอลก็เด็ดเหมือนกันนะหรือหมูชอบกินฟุตบอลนะ เฮ้ยแต่หมูเขาชอบกินอะไรนะทุกคนชีวิตจริงอ่ะ เขาก็กินทุกอย่างไหมไหนเกิดอะไรขึ้นไม่เห็นมีอะไรเลย <laughs> ไหน ไอ้ผมก็คิดว่าจะมีอะไร ผ่านไปแล้วล่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจัดฟุตบอลอีกสักหนึ่งลูกมับแล้วก็ อันนี้คืออะไรอันนี้ด้วยละกัน ของแบบไม่ค่อยแรงนะบลูเบอร์รี่ moon melon อ่ะจะแซ่บหรือปะนี่5นาทีใส่ไปเลยครับแล้วก็โอ้ยนี้สีสวยๆนะอย่างได้อยู่โอเค อ่ะฮะ อ่ะฮะสวยงามครับ5นาทีโอ้เขียวปื้อเลย <laughs> ปื้อเลยเดี๋ยวมารอดูนะทุกคนนะครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับเมนูนี้ เฮ้ยแต่ผมว่าอัปเดตนี้เนี่ยสนุกนะคือมันแบบความคิดสร้างสรรค์นะเราก็ใส่ไปอ่ะทุกคนว่าเราแบบจะทำเมนูออกมาได้ดีแค่ไหนนะครับเดี๋ยวก็คงมีคนมาแจกสูตรแบบระดับ prismatic คือมีโอกาสแบบทำอาหารสูตรแบบ prismatic นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยได้สูตรระดับ legend ผมไปแล้วนะนี่ก็ไปแย่นะเอาไปจดก่อนนะทุกคน <laughs> กลางๆหรือว่ากลางๆมีโอกาสได้ลุ้นไข่หมูไงนะครับยังมีระดับ DY ส่วน prismatic นี่ต้องมันจะยากอะทุกคนเอาเป็นซุปอีกแล้ว โอ้ uncommon ชื่อเขียนเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่าแต่ก็ลองดูมับ มับเขาให้ ได้เป็นอะไรอ่ะขออนุญาตดูรางวัลนะทุกคน ไหนเอ่ยไหนเอ่ยไหนไหนไหนโอ้โหนี่คือรั้วเลยปะของแต่งนะทุกคนเหมือนจะได้รั้วมาครับน่ารักครับป่ะเดี๋ยวดูก่อนนะครับ เนี่ยนะอุ้ยแต่ก็ดูแล้วน่ารักเหมือนกันนะ นี่นะทุกคน แต่อ่อนเลยอ่ะ <laughs> โอเคก็ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe ผมด้วยนะทุกคนก็ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยละกันนะพอลาคลิปใหม่มาจะได้แจ้งเตือน